ใช่ นี่บุหรี่ไม่ดี อย่าสูบนะ เดี๋ยวปอดดำ นี่บุหรี่ไม่ดี
บุหรี่ไม่ดี
อย่าสูบนะ
นะ เดี๋ยวให้
นี่บุหรี่ไม่ดี
บุหรี่ไม่ดี
อย่าสูบนะ
นะ อย่าสูบเลย
อ้าว
ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
ก็คือ อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าวันนี้เรามีคนใหม่คนหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
สวัสดีครับ
เขาเป็นใครครับเขา
อ๋อ
เขาเป็นใคร
เป็นใคร
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นเอ่อ คือ คือวันนี้เรามีแขกพิเศษว่างั้นเถอะ
ครับผมครับ
นะมาได้แป๊บหนึ่งทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ใกล้ อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ อย่าไปขำเขาอย่าไปขำเขาโอเค
เอ้าเหรอครับ
ก็คือวันนี้ topic ก็คือ
เดี๋ยวเหนื่อยไหมทำเสียงเมื่อกี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
ผมก็เหนื่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปัญหาคือไปไปไปเห็นมาจากไหน
ปัญหา อ๋อ วันนี้ผมเห็นคนแฟชั่นเจาะคอ
อ๋อเจาะคอคือ
จอกเกาหลีอะนะ
เออผมก็เออ
คือเห็นว่าแบบเจาะจมูกเจาะปาก
เออเออเจาะปากวันนี้เห็นเจาะคอ
เจาะ เฮ้ยเท่
ทะลุเข้าไปในคอเลย
โอ้ย
รีบไปจอเลย
พอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลย
โอเคโอ้แสบคอละ โอเควันนี้เราก็จะพูดถึง topic ของ
การสูบบุหรี่ครับผม
มันสูบบุหรี่
เออ
อืม
อืม
ก็ เด็ก
อ่ะฮะ
คืออ่ะเอาผม ลองเอ่อเล่าถึงเรื่องของเด็กที่จะเริ่มสูบบุหรี่
บุหรี่
ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่หนทางที่จะสูบ
อ่ะฮะ ไม่ใช่อ่าเราไม่สนับสนุนให้สูบบุหรี่
เออแต่ ก็ ก็
แต่
จะสูบอย่างไรดีครับพี่
ไม่ใช่ คือจริงๆเนี่ยถ้าผมพูดตรงๆเนี่ย
อืม
คือทุกคนมีสิทธิ์ใช่ไหมพี่
ใช่มีสิทธิ์
ก็
ใช่ไม่มีใครสาบไว้
มีสิทธิ์
ครับ
อืม
สูบสูบได้
สูบได้สูบได้
อ่ะสูบได้ผม ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กมัธยมประถม
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสูบอ่ะสูบเลยแต่
ทารก
แต่คืออ่ะอย่าไปเดือดร้อนคนอื่นละกัน
คือประมาณว่าอ่าช่วงวัยรุ่นเนี่ย
อ่ะ
ก็จะประมาณมีเพื่อนๆแล้วก็
อ่า
เฮ้ย
อย่า
สูบเปล่าสูบเปล่าสูบไม่สูบไม่ใจเลยไม่ใจอะไร
เองเป็นมะเร็งคนเดียวไหม
เออเพราะว่าถ้าเกิดผมบอกไปว่าอย่าสูบนะคุณก็ต้องไปลองสูบใช่ไหมถ้างั้นคุณลองไปลองสูบดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันควรจะทำต่อหรือไม่ทำต่อผมอยากให้คุณตัดสินใจเองเพราะมนุษย์มี
ประมาณเนี้ย อ่าฮะ อ่าแค่นั้นเอง
การตัดสินใจคุณเรียนถึงมัธยมประถมเนี่ย
อ่าฮะ
คุณคุณได้ผ่าน การเรียนการสอนมาแล้ว
Rite of
ใช่
อ่ะ
Passage
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่แบบว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาที่เราต้องมาพูดอ่ะ
อือหือ
เออ
พี่แท่น
ปัญหานี้ครับมันเป็นปัญหาระดับชาติ
ระดับโลกด้วยซ้
เออจริงๆนะมันเป็นระดับชาติจริงนะ
จริงจริงจริงกฎหมายก็บอกว่า
ใครศรัทธาในประชาธิปไตยยกมือขึ้น
ำ Liberal ครับ
คือนี่แหละครับคือ
อ่ะ
การสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
คือถ้าสูบคนเดียวเนี่ยเฮ้ยโอเค
อ่าอ่า
แต่พอมาสูบข้างนอกแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อน
เหม็น
อ๋อ
อ่าทั้งเหม็นด้วยทั้ง
อืม
ทั้งไอเนี่ยควันรถเนี่ยคาร์บอนมอนอกไซด์แล้ว
อ่า อ่า
ยังมาเจอคาร์บอนไดออกไซด์จากบุหรี่
ถอนหายใจฮึ่มเฮือกเฮือกเฮือก
ใช่ เออเออ
อะไรประมาณนี้
ก็เจอในกรณีไหนพี่ แบบ
โอ้ทุกที่ทุกที่
ทุกที่ ก็
อยากสูบก็สูบอ่ะคนสูบใช
อืมนั่นน่ะสิ ก็จ่ริง ๆ เนี่ย อืม มันไม่ผิด ไม่ผิดเลยแหละ แต่ว่าคุณต้องเลือกที่ด้วย
ใช่เลือกสถานที่ในการสูบ
ต้องเลือกที่ แล้วก็ เลือกที่จะทำต่อหน้าใครด้วย
อืม
อยู่ตอน เอ่อ อยู่ต่อหน้าเด็กเนี้ย
เด็กๆอ่ะฮะ
คุณก็ไม่ควร
ใช่
ถ้าเกิดเด็กมันอยากสูบเองอ่ะ เดี๋ยวมันไปหาเอง ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสร้างสื่อให้มัน
ถูกต้องไม่ต้องไป
เออ
เออ ไม่ต้องไปสร้างสื่อให้มัน คือผมเด็กคนนั้นมันอาจจะโตมันอาจจะสูบก็ได้
อือหือ
ซิก้าเลย
แต่ แต่ถ้าเกิดเราเราไม่ต้องไปทำให้มันดูก่อนเนี่ย
เออ
มันก็เป็นเชื่อมันเป็นก็เป็นการลดเอ่อสื่อให้ให้เด็กเห็นได้น้อยลงใช่ไหม
ฮัทโท
ใช่ มีมีงานหนึ่งผมไปเล่นดนตรี
อ่ะ
เป็นงานที่ใหญ่มากเป็นงานที่แบบรวมนักดนตรีอินดี้
อ่า
โอ้
สองร้อยกว่าวงไม่บอกว่างานไหนนะ
โอ้ โอ้ยชัดแล้วพี่
อินดี้สองร้อยกว่าวงอ่าเวทีแบบเยอะมาก
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบโฆษณาว่าปลอดเหล้าปลอดบุหรี่
เออฮึ
โอ้โห
ปอดแทบพัง
ปอดแทบพังสุดยอด
ถ้ามีตังกูไปเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ่า
อะไรประมาณนั้นเยอะแยะเยอะแยะ
เออแต่ก็จะมีใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือแบบวัยรุ่นอ่ะเนาะแบบมันก็ต้องแบบมีเรื่องที่แบบ
อ่าฮะ
บางคนแบบไม่ได้อยากชอบสูบแต่แบบเห็นเพื่อนมันสูบอ่ะ
อ่าฮะ
อยากอยากจะแบบเฮ้ยมันมันต้องมันอยากจะมีเรื่องคุยอ่ะเออลองสูบเออเป็นยังไงบ้างวะเออกูอยากจะลองสูบบ้าง
อ่า
มามามากูต่อไฟให้อ่า
มี เออบอกว่าเออมันเป็น
สูบมา
เออ
มันก็เป็นการมันก็เป็นสังคมชนิดหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันร้อนวะผิดทางแล้วเพื่อน
เออ
ผิดด้านเพื่อนอยู่ด้านนี้อย่าด้านนี้อ๋อ
อ่านั่นนั่นนั่นไส้กรอง อ่าโอเค
อะไรอ่ะก็ก็ก็ถือว่ามันเป็นสังคมสังคมหนึ่งเนาะ
บึม
อือฮึ
ที่แบบว่าเหมือนกับว่าพี่ครับผมอยากจะสอบเข้าตรงนี้ยังไงดีก็เป็นเป็นสังคมชนิดเดียวกันแต่
ยังไงดี
อืม
เพียงแค่ว่าอาจจะมีการทำกิจกรรมด้วยกันเป็นการทดลองอะไรอย่างงี้
อืม
อ่าฮะ
ก็ถ้าพูดในมุมที่ดีนะพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนพระเอกพระเอกหนังไทยเนี่ยต้องสูบบุหรี่นะตัวโกงนี่มันไม่สูบ
เออเท่เท่ตัวโกงไม่สูบ
ตัวโกงไม่สูบ
จริงๆมัน มันมาตั้งแต่ยุคนู้นเนาะ
เออ
ซึ่งในยุคนู้นเนี่ยเขายังไม่ได้ค้นพบว่ามันเป็นแบบว่าเป็น
มันเป็น
มันเป็น
มะเร็งใน
เป็นมะเร็ง
โทษ
ปอดมัน
เจ้า
เป็นโรค
ไม่ดีอะไรเงี้ย
พ่อเป็นซิก้า
ใช่พระพระเอกก็จะสูบบุหรี่แล้วตัวร้ายก็จะแบบว่าดูหล่อๆหน่อยนิดนึง
ก็จริงๆบุหรี่โบราณก็ใช้สมุนไพรธรรมดานะไม่ได้เป็นพิษอะไร
เออ
ก็ใช่ครับแต่มันก็เป็นพิษนะพี่ควันอะไรก็ตามอ่ะมันเข้าอ่ะมันก็เป็นพิษหมดอ่ะ
ควันควันมันเป็นพิษ
คือในการ์ตูนเราก็ยังเห็นว่ามันสูบซิการ์ทีละหก
อืม
พิงแพน
ใช่
มวน
เตอร์ไง
ใช่ใช่
ป๊อปอายโอ้โห
เพราะ
เออ
กินผักขมนะลูกเดี๋ยวจะได้แข็งแรงแข็งแรงอะไรล่ะครับยังยังสูบบุหรี่ยังติดซิก้าอยู่เลยเป็นบ้องเลย
ก็ลองเลย
<laughs> แล้วมาให้ผมกินผักขมมันจะช่วยได้ไหม
นั่นมันลัทธิบ๊อบมาเล่นี่ว่ะ
เออเออมันก็ก็เป็นก็ต้องโทษสื่ออะต้องอันนี้ต้องโทษสื่อ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็แต่ว่า ก็คือเด็กก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการศึกมีการศึกษาที่ดีขึ้น
เออ
ก็ต้องไปดูว่าทำไม มันมันเท่จริงหรือเปล่าไอ้สูบบุหรี่เนี่ยมันเท่จริงหรือ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะพวกนี้
เปล่า
ก็
มันมีอายุหกศูนย์แล้ว
อืมมันโอ้ยมีนะ
ก็มีเอ็มวี สมัยนี้นะ
อ่า
เอ็ม วี สมัยนี้เราเพิ่งดูกันเลย
เออเพิ่งดูมาโอมน้ำแข็ง
คือคือไม่มีรูปแบบไม่มีรูปที่แบบจับบุหรี่ออกจากปากแล้วก็พ่นควันแต่คือเป็นรูปที่พ่นควันออกจากปากแล้ว
แห้ง ครับ พ่นควันออกมาครับซึ่งจะ
เออ
ก็คือ
ใช้น้ำแข็งแห้งก็ได้
ใช้น้ำแข็งแห้งอมเข้าไปในปาก
อม
เฮ้ย
อมน้ำแข็งแห้งไงเพื่อให้มีควันไง
เฮ้ย
จะได้ไม่ต้องสูบบุหรี่
ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเทคนิคก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันควันอะไรไง
ใช้เพลงคันหูอ่ะแหละ
เออ
อะไรประมาณนั้น
ก็ถ้า ถ้าเด็กถ้าหนังไทยเนี่ยนะ เวลาฉากสูบบุหรี่เนี่ย จะมีฉากเซ็นเซอร์
เซนเซอร์
เออ
จะเซ็นทำไม
ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าควันมันคืออะไร แต่หรือเด็กอาจจะจินตนาการว่ามันคือน้ำเด็กอมน้ำแข็งแห้งก็ได้
น้ำแข็งแห้ง
เออ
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 มันเซน
เด็กแม่งเลยเอามาอม
เออ
ตายเลยทีเดียว
เออ
ก็เซ็นเซอร์เฉพาะบุหรี่ไงเห็นควันใช่ไหม
อยู่ไปก็โลกโลกอะ
เออ
เห็นแต่ควันก็เออน้ำแข็งแห้งหรือเปล่า
คือถ้าเซ็นเซอร์ควันด้วยแม่งคงไม่ต้องดูกันแล้วอะ
เต็มจอ
คือฉากนั้นไม่ต้องเอาอ้ำมาเล่นก็ได้เอาหมามาเล่นก็ได้
เออจริง เออมันก็คงไม่สำคัญใช่ไหมหนังอะไรมันก็อาจจะลดอัตเอ่ออรรถรสลงไปด้วยแต่
อืม
อ่า
ว่าถ้าถามว่ายิ่งปิดกั้นยิ่งเป็นการ
ส่งเสริม
ส่งเสริมหรือเปล่า
อืม
พี่ว่ามันมันมันมีผลไหม
มันและสันดานคนว่ะ
มันทำให้เราอยากรู้
หรือเปล่า เออ มันยิ่งทำให้เราอยากรู้ป่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราแบบว่า แต่มันก็มันก็แล้วแต่คนเนี่ยคือคนมันก็คิดได้สองอย่างนะถ้าเป็นพี่
เออว่า อ่า
พี่ตอนเป็นเด็กอ่ะพี่จะตั้งคำถามประเภทที่ว่าทำไมถึงต้องปิด
เออทำไมถึงต้องปิดใช่ไหม
อือหือ
ส่งเสริมทางอ้อมหรือเปล่า
แต่ว่ามันก็มีคนอื่นที่ใช้คำถามแบบอื่นว่า
สูบแล้วดีไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเวลาคนสองคนมันตั้งคำถามไม่เหมือนกันมันคิดไม่เหมือนกันการกระทำมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แล้วแต่ คือบุหรี่มันไม่ได้แบบ แล้วเวลาเราขายอาหารใช่ป่ะร้านอาหารมันเปิดมามันก็เจ๊งได้ใช่ป่ะ
อ่าอ่า ใช่ใช่
เออ
แต่แปลกไหมบุหรี่อยู่คู่โลกมา
เออ
เออ
เหมือนเบียร์เหมือนเหล้าอะไรเงี้ย
ก็ก็โอเคว่ามันไม่ได้นานมากแต่ว่ามันก็
อืม
อยู่มาเรื่อย
มันก็ อยู่มาเรื่อยๆแล้วก็ยอดขายก็ไม่ได้ตกลงเขาก็ยังอยู่ต่อได้เรื่อยๆ
ใช่ เออเออ
ก็แสดงว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนผัดหลายรุ่นแล้วอ่ะ
ครับ ก็ยัง
มันก็ยังคงอยู่ต่อได้
อ่า
เป็นสิ่งที่แข็งแกร่งสิ่งหนึ่งในบรรดาสินค้า
เออก็ถือว่าเออ เออ ก็ถือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ
ๆอืม
ทั้งทั้งที่มีความท้าทายทั้งห้ามจำหน่ายใน
ห้ามพูดห้ามพูด
รู้สึกว่าจะเสียภาษีเยอะ
เวลา
เสียภาษีเยอะกว่าด้วย
กว่า เยอะกว่าปกติเยอะกว่าธุรกิจอื่นๆด้วย
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ภาษีแบบเก็บคูณสองอ่ะ
อ่าแต่ก็ยังมีคนนิยมสูบ
อ่า
นิยมไอ้นี่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่า มันเป็นมวลละหนึ่งร้อยบาท
อืม
อือฮึ
โอเคมันก็อาจจะแพงมากขึ้นแต่ก็เชื่อไหมมันก็จะมีบุหรี่เถื่อนออกมา
ใช่
ถูกต้องครับ
ที่ราคาถูกกว่า
อืม
ใช่ใช่
แล้ว พี่คิดยังไงที่แบบว่ารณรงค์แต่ว่าก็มีโรงงานเป็นของตัวเอง
พี่ว่ามันก็อาจจะเป็น เป็นเรื่องของสายการบังคับบัญชาเขาอะ
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องการเมืองที่ละเอียดอ่อนมาก
อ่อนมาก
ละเอียดอ่อนหมายถึงว่า เอ่อ
พูดแล้วโดนสั่งเก็บเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ละเอียดอ่อนหมายถึงว่า เป็นเหตุผลที่ทำในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลได้อย่างอิสระ
อ่าเออ
อะไร
เรา
อะไรอย่าง
ประมาณ
เราเราเรียกสิ่งนี้ว่าละเอียดอ่อนเพราะเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
นั้น เออ ทำไม
ทำไม
เออ
ก็ยอดเก็บเก็บยอดเก็บภาษีจากสุราบุหรี่เนี่ยมันเยอะมาก
จะ เยอะเยอะมาก
มันคือรายได้หลักประเทศ
เออ
ได้ได้ไทย พี บีเอส
ก็เออก็อาจจะอาจจะเป็นเหตุผลละเอียดอ่อนไปอีกอ่ะแต่
ด้วย
ใช่
ก็รวมๆแล้วก็คือไม่ห้ามครับถ้าสูบก็สูบให้ถูกที่
ใช่
หรือ
แต่ทีเนี้ยเราพูดในประเด็นที่ว่าเมื่อคุณสูบแล้ว
เมื่อคุณสูบ
เออเมื่อสูบ
อ่ะเมื่อคุณเป็นคนนั้น
แล้ว
แล้ว
แล้วอ่ะคุณควรจะทำยังไง
ปฏิบัติตัวยังไง
เราไม่ได้แบบบังคับคุณเพราะเรารู้ว่าเราบังคับคุณไม่ได้อยู่แล้ว
เออ อ่า
อือหือ
เพียงแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราเข้าใจนะ
อืม
ว่าคนที่สูบอ่ะเขาก็แบบว่าคงมีความสุขบางอย่างอ่ะ
คือบางคนที่แบบเห็นก็แบบเครียด
อืม เครียดเครียด
อืม
เครียดก็เออสูบบุหรี่นิดนึง
เออ
และก็ไม่ได้แปลว่าคนที่สูบบุหรี่เป็นคนเลว
อะไรเงี้ย
อ่า
เป็น
อ่า
ไม่เป็นคนไม่ดี
คนไม่ดี เพราะเขาอาจจะเป็นพ่อของลูก
เออ
อืม
เป็นแฟนของเมีย
เออ
เออ
เป็นอะไรในหลาย
เป็น
ๆ อ่า
เป็นเมียของเมียหรือเป็นผัวของผัวเอ้ย
อ๋อ
งงครับงง
ปวดหัว
ก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
เออเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
เป็นไอดอลคุณด้วย
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าการสูบตรงเนี้ยมันไม่ มันไม่ไปส่งผลข้างเคียงกับคนอื่น
เออ
คนอื่นอะไรอย่างนี้
ซึ่งถ้าคนอื่นทำสิ่งบางอย่างที่ส่งผลข้างเคียงกับเรา เช่น คุณก็สูบบุหรี่
อืม
ควันคุณลอยไปห้องเขากลางคืนเนี่ยคุณจะนอนเขาตีกลองเสียงดังอ่ะ
อืม เออคุณจะรู้สึกไง
อืม
มันเป็นความ มันเป็นสิ่งที่มันก็เกิดขึ้น แล้วเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมกัน
เออ
เราก็อยากให้ ให้คลิปเนี้ยหรือว่าสื่อเนี้ย
อ่า
ไปถึงเพื่อที่เราจะ เราจะ เราจะรักกันมากกว่านี้
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เรา
ก็
เรามีพี่คนหนึ่ง
อ่านี่กำลังจะโยงเข้าเลย
พี่พี่พี่คนเนี้ยคือเป็นคนที่สูบบุหรี่
สูบบุหรี่และเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อ่าสุบุรี
ใช่
จริงเหรอ
เพราะว่า
จริงจริง
ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
อืม
เอาเหรอ
ก็
เฮ้ยพี่พี่เขา
โหหน้าออก
อ่า
ก็ก็แกก็ทุกครั้งที่จะสูบเนี่ยแกจะเดินออกไปห่าง
จะใส
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ๆ ไปเลยหายไปเลย
หาตัวหายไปเลย
แต่แต่ก็คือก็รู้แหละว่าแกทำอะไรคือแต่แกก็จะไม่พูดอะไรอย่างนี้ก็เป็น
อืม
แม้แต่ปากก็ไม่มีกลิ่น
ไม่พก
ใช่ใช่แกก็
ไม่พกไม่พกให้เห็นด้วย
แกก็กำจัดทุกอย่างแต่ก็มันเหมือนกับมันเป็นความสุขส่วนตัวที่ไม่อยากรบกวนคนอื่นอ่า
อ่า
เราก็จะมาฟังเสียงคลิปกัน
ครับเราไปฟังกันเลยครับ
ไปแล้วครับ
ก็ก่อนอื่นเราก็ไว้ก่อนเราสูบเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดูก่อนว่ามีคนรอบข้างเราหรือเปล่าที่เขาไม่ได้สูบแล้วควันบุหรี่ของเราเนี่ยมันจะไปทำอันตรายต่อเขาหรือเปล่าให้เขารำคาญหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
ถ้ามันมีคนรอบข้างอยู่เนี่ยเราก็เดินออกไปหาที่สงบสงบหรือว่าหามุมที่เขาจัดไว้ให้เราสำหรับสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
เราก็สูบไป
อ๋อ
ให้พอใจ
อืม
แล้วค่อยกลับมาหาเพื่อนๆอะไรอย่างนี้อย่าไปสูบ ในกลุ่มคนที่เขาไม่สูบหรือว่าเขารังเกียจอะไรเงี้ยเพราะมันจะเหมือนทำร้ายเขาด้วยแล้วเขาก็จะคิดไม่ดีกับเราด้วย
อ๋ออะไร
เออสูบบุหรี่ก็ เคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าพอสูบเสร็จก็เข้าห้องน้ำไปบ้วนปากไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สูบก็ พยายามแบบ คือที่พี่ไม่ที่มันแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นก็เพราะว่าเวลาสูบก็เป่ามันออกไปไกลๆอย่างเงี้ย
อ๋อบอกไปไกล
ถ้าเราเป่าใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบควันก็อยู่ที่ตัวใช่ป่ะอยู่ที่หัวอยู่ที่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหม็น
ๆอืม
อืม หรือว่าสูบก็ไปที่โปร่งๆ ถ้าแบบ หาที่ที่แบบมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยสูบแล้วลมก็ได้พัดควันของเราออกไป
ตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มต้นอะ ตั้งแต่สูบเลยเหรอ
คือพี่พี่อะเป็นคนไม่ไม่ติดบุหรี่นะเพราะว่า เอาจริงๆแบบสูบบุหรี่เพื่อที่อยากจะแบบว่าคือทำงานอยู่ในที่ออฟฟิศใช่ไหมก็อยากจะเดินออกไป ดูบรรยากาศข้างนอกบ้างอยากไปสูดอากาศข้างนอกบ้างแต่ว่า แต่ว่าคราวนี้เดินไปไม่มีอะไรทำไงก็ต้องมีบุหรี่เป็นเพื่อน
อ๋อ
อย่างนี้แล้วก็คือมันไม่ติดไงมันไม่เป็นคนที่ติดมันก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องสูบบ่อยๆไม่ต้องแบบสูบทีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย นานๆครั้งหรือว่าอะไรคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฉพาะบรรยากาศแบบครับ
แล้วก็สูบบุหรี่ก็อย่าให้รบกวนคนอื่นแค่นั้นนะพอแล้วเพราะว่า มันก็โทษบุหรี่มันก็มีอ่ะก็เป็นแต่ตัวเราคนเดียวก็พอคนอื่นก็อย่าให้เขาไปโดนด้วยแล้วกันอย่างเงี้ย